ใส่อ่อนนะเพียหวานได้เล็กหน่อยกินสิได้หลากหลาย
นวัตกรรมแห่งการไลฟ์สดไลฟ์สดหลอกคนฝรั่งตะลึงเมืองนอกอเมริกาไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนขายแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เอาวิ่งมาเร็ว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 อีกกูจะให้มึงดูสิ่งที่น่าระทึก
อะไรฮะ
บอกเลยนี่น่าจะเป็นนวัตกรรมแห่งการไลฟ์สด
ครับ
คนคนนี้โหดมาก
โอ้
โหดมากๆเพราะอะไรวะสร้างความสะพรึงกลัวให้กับโลกออนไลน์กูบอกเลยนะเวลาพ่อค้าแม่ค้าปกติเวลาบนโซเชียลอ่ะเขาจะออกมาไลฟ์สดขายของขายของขายของแต่ไอตัวนี้ออกมาหลอกคน
ฮะหลอก
หลอกคนดิ
แล้วไม่โดนไม่โดนจับเหรอพี่
อะไรนะ
หลอกหลอกคนไม่โดนจับเหรอ
คนละหลอกกันดิไม่ใช่ภัยสังคมดิ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
หลอกคนไม่โดนจับเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคโอเค
อืมอืมอืม
เอาใหม่เอาใหม่
เอาต่อ
ต่อ
บอกเลยปกติพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามาขายของ
อืม
แต่อีตาคนนี้เป็นพ่อค้าขายกระเป๋าไลฟ์สดหลอกคนเป็น
อ๋อเรียกได้ว่าไลฟ์สดหลอกคนเลย
เป็นงี้เลยมึงเอาว่าเกิดมากูไม่เห็นมนุษยชาติ ฝรั่งตะลึง เมืองนอกอเมริกาไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน
เออ
อเมริกายุโรปญี่ปุ่นเกาหลีบอกเลยพลิกนวัตกรรมการไลฟ์สด
ไม่มีแบบนี้
เออไม่มี
เป็นผีออกมาไลฟ์สดหลอกคน
เออ
ไอ้เหี้ยคือแบบสุดตีน
เออ
แล้วที่สำคัญคือเป็นผีไทยด้วย
ผีไทย
กระสือ เย็ดเหี้ยนี่คือคนที่เราอยากจะเอามา
ครับ
ยกตัวอย่างมาแกะเขาในวันนี้นะครับนี่เลยเปิด
อ่า
channel เข้ามาสิ
นี่มาแล้ว
มา
ผู้ชายคนนี้นะครับเล่าให้ฟังก่อนเขาไลฟ์สดขายกระเป๋าแต่ว่าวิธีการไลฟ์สดของเขาเนี่ยต่างจากชาวบ้านเขาปกติเนี่ยมาไลฟ์สดก็คือมาไลฟ์หน้ากล้องง่ายๆ
ครับ
แล้วมาเอากระเป๋ามาเรียงๆๆแล้วก็ขายกันไป
ครับ
แต่คนนี้นะครับเขา set production เดี๋ยวให้ดูเขา set production แล้วบอกเลยหลอนเหี้ยๆมาฮะมาดู channel พี่กันก่อนดีกว่ามา
มาดูนี่ฮะ channel ครับ
อ่านี่ channel ของเขาครับชื่อว่าไลฟ์สดสินค้าแบรนด์เนมของแท้มือสองไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับกระสือเลย
เออ
แต่ดูนะมึงเดี๋ยวดูนะฮะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะครับบนโซเชียลดูวันนี้ไว้เพราะนี่คือการสร้างตัวตนบนโลกโซเชียลครับมาเอานี้นี่นี่ขอดูหน่อย
เขาก็จะมีไลฟ์
ไอ้เหี้ยดูนะนี่นี่ไลฟ์สดของเขาที่ไลฟ์ไปแล้วคนกดไลค์ ห้าจุดเจ็ด หมื่นนี่ไลฟ์สดไปแล้วนะขอเปิดดูหน่อยแล้ววิเคราะห์กันไปพร้อมๆกับผมนะครับมามึงดู เฮ้ย
นี่คืออะไร
คือ costume ไปกระสือเลย
เออ
มีไฟแวบๆๆด้วยตรงกลาง
เออ
น่าจะรอผู้ชมอยู่
อ๋อรอคนรอ
อ๋อเปิดมาร้องทุกคน
อ๋อเขารอคนอยู่เขารอคนอยู่
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วนะกูเปิดมาเจอแบบนี้กูไปเลยกูบอกเลยกูกลัว กูกลัว
เออมันแปลก
เหี้ยหลอนนะเนี่ย
เนี่ย
ความเจ๋งคือเขาแต่งถึงมาก
เออใช่
มึงเห็นว่าเอาเลือดทาปาก
จริง
โอ้โหกระสือเลยอะแล้วความเจ๋งกว่านั้นพี่น้องครับความเจ๋งกว่านั้นคือเขาไปถ่ายในสถานที่จริง
เออในป่าจริง
โห
เอาเทคนิคเนี่ยถ้าเราเราทำกันจริงๆคือเทคนิค key screen
ๆเออ
นะครับจริงๆอ่ะเขาสามารถถ่ายง่ายๆแล้วก็เอาฉากหลังมาเป็นป่าก็ได้
ใช่
แต่อันนี้เขาลงทุนไปถ่ายที่ป่าจริงๆเลย ไล่ตัวเขาอะใส่ไอชุดสีเขียว
อ๋อ
แล้วใช้เทคนิคไอ key screen เพื่อกัดออกตัวก็หายก็เลยเหลือแต่ตัวกระสือเหลือแต่หัวอันเนี้ยนะครับสร้างความเซอร์ไพรส์ให้คนแล้วอันนี้ความเจ๋งมากนะ
ครับ
ปกติเจ้าอื่นก็ออกมาขายง่ายๆไอ้ตัวนี้หน้าโหดเสือกเป็นกระสือแล้วดูสิ่งนี้ครับเขาทำอะไรดู ดูสิ่งนี้ฮะ
เว้ยโอโลนซ่าแสดงว่า ผีปอบผีตัวถือบ่ได้โอโลนซ่าได้เลยเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวดาวกูบอกปอบกูนี่กูบ่เถียงมึง
มันเป็นชุดหรือเปวะน่ะเหมือนเหมือนเป
เป็นชุดที่เขาห้อยอยู่
อ๋อ
เป็นชุดที่เขาห้อยอยู่เดานะเขาห้อยอยู่เขาน่าจะขึ้นไปบนต้นไม้แล้วถ่ายลงมาพี่เดานะพี่เดานะโอ้โหดมากเลยน่ากลัว
โอ้ เฮ้ย
ห้อยห้อยตัวจริงอะเนี่ย
ห้อยนะเนี่ยห้อยจริงนะเนี่ยห้อยจริงนี่ถ่ายบนต้นไม้จริงนะ
เออมันห้อยจริงๆนะ
เออว่ะ
ถ่ายต้นไม้จริงนะแล้วห้อยมาอันนี้ไงข้างในใส่เสื้อ ข้างในใส่เสื้อ
นี่ไงเสื้อ
เออเออนี่ใส่เสื้อข้างในเออ
มนุษย์โลกแหม อะ รอซื้อชาติ
เขาน่ารักตรงไหนรู้ป่ะเขาขายเขาขายแบบพูดภาษาท้องถิ่นเลย
ใช่
ภาษาอีสานเลยว่าวอีสานขายเลยนะ
ก็ซื้อเสียทั้งสีหลาย เสียทั้งสีบ่บ่ได้ บ่บ่ถ้าอ้อมความว่าคนกระจายคนแพร่ระบาดไปกันแค่นั้น
พูดอะไร
อะไรเขาพูดว่าอะไรกระเสือสีศักดิ์ศรีอะไร
อยู่หอโคตรนะมันอยู่หอสวรรค์เนี่ย
เดาว่าเดาว่าเขาเล่นกับคนเข้าใจป่ะเดาว่าเล่นกับคน
ใช่
เดานะพี่เดานะเขาน่าจะแบบว่าประมาณว่าเอ้า ซี เอฟ ซะเดี๋ยวไปหลอกใครไม่กดซื้อกระเป๋าเดี๋ยวไปหลอกในบ้านเลยเข้าใจป่ะเออ
เออ ไอซื้อแล้วเดี๋ยวจะบินไปส่ง
เออ
บินไปส่งด้วย
อืม
เข้าใจบ่ ก็ซื้อขายในราคาเท่าบาทอ่ะสองพันเจ็ดร้อยบาทบ่เออสองพันเจ็ดบาทสองพันเจ็ด
จำไม่ได้
ขายกระเป๋าใบ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะ
ไม่ถูกนะ
ไม่ได้ขายใบละร้อยสองร้อยนะ
เออ
จริงมึงก็ว่าปักมุนระบักผีกระจอก
ผีกระจอก พี่ด่าลูกน้องเลย
อ่ะเห็นไหมมีอพอตมีการแซวคนดูมีด่าลูกน้องด้วยเออเข้าใจเปล่านี่คือกลยุทธ์นะหนึ่งเขาแตกต่างแตกต่างจากชาวบ้านทั้งหมดนี่คือความเจ๋งของเขานะครับพอเขาสร้างความแตกต่างได้เขาก็ใช้เทคนิคจริงๆมันเป็นเทคนิคที่เรารู้อยู่แล้ว
ครับ
คือเทคนิค key screen เอามาปรับในไลฟ์สดของเขา
ครับ
แล้วที่เจ๋งก็คือเขาลงพื้นที่จริง
เขาคีย์ใน โอ บี เอส ด้วย
เขาคีย์ใน โอ บี เอส แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องง่ายๆแต่เขาปีนขึ้นไปบนต้นไม้
อืมง่าย ฮะ
ซึ่งจริงๆคีย์บนพื้นก็ได้
เออ
อยู่ในบ้านแล้วคีย์ก็ได้
เออ
ขอดู production นี่นี่เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขอเป็นภาพที่จากอมรินทร์ทีวีนะครับเขาไปถ่ายเบื้องหลังให้ดูดูนะดูนะพี่น้องอ่ะเปิดให้ดูนิดนึงนี่คือเบื้องหลังนะนี่ขออนุญาตเอาเอาเขาข่าวของอมรินทร์ทีวีมานะครับเบื้องหลังคือเขายกทีมงานเข้าป่าเลย
ขึ้นบันไดกันอย่างนี้เลย
นี่เห็นไหมความลงทุนของเขาคือเขาไปไลฟ์สดบนต้นไม้แล้วขึ้นไปเนี่ยนะครับถ่ายจากด้านบนเลย
นี่
นี่นี่อย่างนี้เลยเห็นเปล่าแล้วมันได้ feel สดมันได้ดูแบบโอ้โหบรรยากาศเหมือนในป่าจริง แล้วมันมีเสียงต้นไม้มีเสียงแบบอ่ะหลอนจริงๆอันนี้อะไร
เอาสลิงสลิง
เอาสลิง
สลิงด้วย
เอาสลิงนะครับ
อ๋อ
ห้อยจริงนี่ห้อยอยู่นะ
มา ปีนไปบนบนต้นไม้จริงๆอ่ะ
ไอ ไอที่ห้อยต่งเต่งคือสลิงเหรอพี่
ใช่เอาพี่ขอพรนิดนึงเล่าให้ฟังก่อนคนพี่คนนี้นะครับพี่หนวดโหนดคนนี้นะครับเดิมทีเลยคือเป็นคนขายกระเป๋าอยู่แล้วอ่าขายกระเป๋าเนี่ยปกติตามตลาดนัดอะนะครับปกติขายเนี่ยเจอโควิดปัญหาคือขายไม่ได้คนไม่มาเดินเขาก็เลยกระโดดไปขายบนออนไลน์แต่ปรากฏว่าบนออนไลน์ไลฟ์สดแบบปกติใส่เสื้อผ้าธรรมดาขายไม่ได้ ขายได้วันละใบบ้างไม่ได้บ้างเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะเพอิญน่าจะดูหนังอเวนเจอร์เห็นเทคนิคเอฟเฟกต์
อ๋อที่มันใส่เสื้อเขียว
เขาก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วกูต้องทำอะไรแบบแปลกแยกก็เลยเอาเทคนิคนั่นคือไอ้เขียวๆว่า key screen นะแต่แทนที่จะใส่ชุดฮีโร่
อ่า
เอาแบบบ้านๆเอาแบบคนไทยเสพกันได้แต่งเป็นกระสือแล้วเอามาขายกระเป๋าจนเป็นไลฟ์สดที่เราเห็น
ครับ
เห็นไหมฮะนี่คือความโหดเหี้ยมของเขาและหลังจากนั้นนะครับยอดคนติดตามในหูขึ้นมาโหดมากอย่างที่เราเห็นไปโหคนดูกดไลค์หลักหมื่นสำหรับพี่คือโอ้โหพอๆพิมพ์ริพาย
เออใช่
โหดเหี้ยมมากนี่คือความแตกต่างที่เราได้เสพจากเขา จากปากของเขานะครับที่เราได้รู้จากข่าวนะก็คือตอนที่ไลฟ์สดเป็นกระสือเนี่ยเอาตรงๆคนกดไลค์ถล่มทลายเลย
อืมเยอะ
แต่ขายกระเป๋าไม่ค่อยได้
อ้าว
คนมาดูผีไงผี
อ้าว
คนมาดูผีแล้วก็ดูกันยาวๆสนุกสนานลืมซื้อกระเป๋า
เพลินอ่ะเพลินอ่ะ
แต่พอปกติเขาไลฟ์สดแบบง่ายๆเนี่ยเนี่ยใส่เสื้อธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับใส่เสื้อขาวเนี่ยแล้วไลฟ์สดกระเป๋าขายได้สิบยี่สิบใบ
อ๋อ
แต่ต้องบอกก่อนไอ้ที่ขายได้ทุกวันนี้ก็เกิดจากการทำกระสือนี่แหละพอให้คนมี follow คนยอดเยอะๆคนก็ดูไลฟ์สดเยอะยิ่งคนดูเยอะโอกาสที่ลูกค้าจะเห็นและซื้อก็เยอะเช่นกันดังนั้นสิ่งที่น้องทำก็คือทำให้คนเห็นเยอะๆก่อน
ต้อง ถูกต้อง
ส่วนจะขายได้ปิดการขายปิดตอนไหนอีกเรื่องหนึ่งดูตัวอย่างไว้นะครับนี่คือสิ่งที่โลกโซเชียลเขาทำกันเขาเห็นโอกาสทุกวันนี้มีคนติดตามหกแสนคนโอ้
เจ้า
คนติดตามขนาดนี้น่าจะไลฟ์สดครั้งหนึ่งคนดูเป็นหมื่น
ถูก
น้องดูนะครับคนเป็นหมื่นเนี่ยเอาตรงนะนอกจากขายกระเป๋าขายอะไรก็ได้นะ
อืม
เออใช่
เออ
สำหรับพี่เนี่ยขายอะไรก็ได้นะครับดังนั้นผมสรุปให้ฟังนะครับหนึ่งเลยสร้างความแตกต่างเพื่อแย่งสายตาลูกค้าทำให้ได้สองเท่าที่ดูเขาไลฟ์สดเป็นประจำและบ่อยมากไม่ว่าบังฮาซัน
ครับ
ไม่ว่าพิมพ์ริพายไม่ว่าคนเก่งๆบนโลกโซเชียลนะครับเขาล้วนแล้วจะไลฟ์สดเป็นเวลา
เออ
บอกเลยนะครับไลฟ์สดคือกลยุทธ์การปิดการขายที่ถึงลูกค้าที่ดีมากๆนะครับไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยทำมันซะนี่คืออาวุธที่เจ๋งที่สุดในยุคยุคนี้แล้วดังนั้นข้อสองสรุปก็คือต้องมีความถี่และมีวินัยในการไลฟ์สดที่เหลือก็คือความกล้าและความครีเอทีฟลองไปสร้างสรรค์ดูเอาวิชาที่เราพยายามสอนเอาไปลองทำกันผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณขายได้แน่นอนครับดูเขาแล้วเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์อย่างเราเนี่ยถ้าไลฟ์สดเราแต่งตัวเป็นอะไร
เออเป็นไอรอนแมน
ไอรอนแมนโอเคนี่ฮีโร่ใส่ฮีโร่อ่ะมึงมึงอะไร
เขาเป็นกระสือใช่ไหมพี่
อ่า
เดี๋ยวเจอกระหังซะหน่อย
อ่านี่นี่กระหังเดี๋ยวเจอนี่กระหังเดี๋ยวมาแข่งอ่ามึงอะไร
ถ้าอย่างผมผมต้องใส่สูทแหละเพื่อนน่าจะถือ
อ่า โอ้นี่เขาแบบ look คนรวย look คนรวย look คนรวย elegant งั้นพี่ก็เป็นอ่าชุดนอนแม่นอนแล้วกัน
เฮ้ย
ใส่ชุดนอนบางทีเฮ้ยถ้าสร้างต้องการแย่งสายตาคนอื่นถอดเสื้อไม่พอถอดเก่งแม่งเลยเฮ้ย
จะโดนเซ็นเซอร์
ต้องมีคนห้ามบ้างไม่งั้นเดี๋ยวเลยเถิดยังไงฝากไว้แล้วกันนะครับพี่น้องเรามาค้าขายบนโลกออนไลน์นะครับกลยุทธ์ในการไลฟ์สดสำคัญมากสิ่งที่สำคัญนะครับต้องแตกต่างและทำให้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาฝากไว้เลยแล้วเดี๋ยวถ้าเราเจอของแปลกๆบนโลกโซเชียลอีก
ครับ
เดี๋ยวเราเอามา reaction กันอีกในอนาคตดีไหม
ดี
เรายกตัวอย่างอันนี้มาเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ เอฟ ซี ลูกเพจของเราขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่อนุชาโลภานะครับนี่เลยพี่หนุ่มที่แต่งกระสือคนนี้นะครับที่มาขายกระเป๋าเนี่ยนะครับขอยืมนะครับขอยืมภาพจากในไลฟ์สดของพี่นะครับใน channel ของพี่นะครับเอามาสอนลูกเพจของผมด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับขอบคุณมากๆครับฝากไว้พวกเราเดี๋ยวเจอของดีบนโลกโซเชียลอีกเอาไหมดูอีกโอเคไหม
โอเค
เอาไว้ไป ลุกขึ้นมาไปแต่งตัวชุดของเราไปไปใส่เกงในตัวเดียวดีกว่าไป
เฮ้ยไม่ได้ ผมเรียนอันนั้นไว้
ก็ถึงบอกไงว่าถ้าอร่อยจริงกูไม่ให้มึงหรอกแต่อันนั้นนะพี่กีบอกอร่อยไหมอร่อยก็พี่โกหกวะล่ะ
ก็อร่อยแต่อันนั้นอร่อยจริงว่ะ
เอออันนี้อร่อยกว่าอันนั้นอร่อยจริง
แลกกันนะปะล่ะ
ไม่